ทีเด็ดบอลวันนี้ครับกับสูตรแทงบอลเต็งนะครับกับทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังกลับมาเหมือนเช่นเคยกับแนวทางทีเด็ดบอลเต็งนะครับเริ่มที่คู่แรกครับคู่ระหว่างกลาสโกเรนเจอร์เจอกับทางด้านของคลับบูชคู่นี้เนี่ย head to head เจอกันหนึ่งนัดนะครับเสมอกันไปแล้วก็ผลงานของเรนเจอร์ยี่สิบนัดหลังพวกเขาชนะเจ็ดเสมอสิบแพ้ไปสามครับส่วนผลงานในบ้านชนะสิบเสมอห้าแพ้ห้า มาที่ผลงานของคลับบูชยี่สิบนัดหลังพวกเขาชนะสิบสามเสมอสี่แพ้สามส่วนเกมเยือนชนะสิบเสมอหกแพ้สี่ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าคลับบูชฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งถ้าเราดูกับ Ranger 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 ก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้นะครับทั้งในบ้านแล้วก็โดยรวมเนี่ยถ้ามองเกมนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ สูสีนะครับแต่มองว่า Ranger เล่นในบ้านยังแข็งแกร่งนะครับขอเชียร์ทางด้านของ กลาสโกเรนเจอร์ แล้วก็คู่ต่อไปครับคู่ระหว่างเฟเรนวอล โรซี่ครับเจอกับทางด้านของคาราบักคู่นี้ head to head เจอกันสามนัดนะครับทางด้านของ คาราบักทำผลงานได้ดีกว่าพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองไม่แพ้เลยนะครับยี่สิบนัดหลังสุดของเฟเรนวารอซี่นะครับพวกเขาชนะสิบห้าเสมอสี่แพ้แค่เกมเดียวเองส่วนทางด้านของเกมในบ้านเนี่ยชนะสิบสามเสมอห้าแพ้สองนะครับมาที่คาราบัก ยี่สิบนัดหลังพวกเขาชนะสิบสองเสมอสองแพ้แค่สี่นะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้ไปหก โดยรวมเนี่ยถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับถือว่าทั้งคู่เนี่ยผลงานดีมากๆนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างเงี้ย แพ้น้อยมากนะครับแพ้ในบ้านแค่สองเกมเอง แล้วก็เกมโดยรวมเนี่ยถือว่าผมมองว่าดีมากๆเกมเนี้ยถ้าดูจากเรทแล้วเนี่ย อืมผมชอบคาราบักเสียตัวหลักไปเยอะนะครับ ผมจะรู้สึกว่าเกมนี้ให้เชียร์ทางด้านของเฟเรนวอเรซี่ครับเชื่อว่าน่าจะชนะได้เนาะ แล้วก็คู่ต่อไปครับคู่ระหว่างเซเวนาสเวด้าครับเจอกับปาฟอร์ดคู่นี้เนี่ย สถิตินะครับคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเซเวนาสเวด้ายี่สิบนัดหลังพวกเขาชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้แค่หนึ่งนะครับผลงานในบ้านชนะสิบห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งเช่นกัน มาที่ผู้มาเยือนปาฟอร์ดครับยี่สิบนัดหลังชนะสิบสองเสมอหกแพ้สองแล้วก็เกมเยือนชนะสิบเสมอห้าแพ้ห้าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าผลงานทั้งคู่ค่อนข้างดีนะครับซึ่งถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยผมว่าอพอทีมในบ้านเนี่ยโซน่าเล่นดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ด้วยเรทราคาที่เปิดมาไม่แพงผมว่าให้กัดฟันเชียร์ทางด้านของโซน่าสเวดด้าได้นะครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับทางด้านของโอซาซูน่าคู่นี้เนี่ย head to head เจอกันสิบนัดนะครับมาดริดชนะไปเจ็ดเสมอสามไม่แพ้เลยแล้วก็ผลงานมาดริด ยี่สิบนัดหลังพวกเขาชนะสิบสองเสมอสองแพ้ไปหกผลงานในบ้านชนะสิบสี่เสมอสองแพ้ไปสี่ มาที่โอซาซูน่า ยี่สิบ นัดหลังพวกเขาชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด นะครับ แล้วก็เกมเยือนชนะ สี่ เสมอ สิบ แพ้ไป หก โดยรวมเนี่ยยังไงทางด้านของโอซาซูน่าก็ถือว่าไม่ดีนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมาดริดถือว่าผลงาน head to head ที่เจอกันมีแค่สะดุดไปนัดเดียวนะครับ ก็คือนัดล่าสุดที่ออกเสมอ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมาดริดค่อนข้างชนะนะครับ แล้วก็ถือว่าเล่นในบ้านมาดริดค่อนข้างผูกขาด ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ผมว่าให้เชียร์ทางด้านของมาดริดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของแบงก์กบฏลูกหนังต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ